สวัสดีครับวิถีช่างวันนี้นะครับจินจะพามาทำต้นเงินนะครับ ต้นเงินโดยเสียบใส่ผลของมะพร้าวนะครับ โดยต้นเงินนี้จินจะทำต้นเงินมูลค่า 2,000 บาท โดยแบ่งเป็นธนบัตร100 บาท3ใบ ธนบัตร50 บาท20 ใบแล้วก็ธนบัตร20 บาท35 ใบ อุปกรณ์จะมีเป็นไม้นะครับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับอันนี้ไม้เหลายาวนะครับประมาณ10 นิ้ว ไม้เสียบลูกชิ้น8 นิ้ว7 นิ้วแล้วก็6 นิ้ว ส่วน8 นิ้วนี่สำหรับธนบัตร100 บาทโดยผ่านะครับผ่านี้10 เซนติเมตรนะครับ แต่ที่เหลาตรงไป ให้แหลมนิดนึงเพราะว่าจินจะใช้ดอกบานไม่รู้โรยพลาสติกนะครับเป็นตัว เสียบล็อกเงินนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้พลาสติกเสียบยอดปลายนะครับก็แล้วแต่ความสวยงามครับอันนี้ยางมันนะครับ ไอห่อนี้ประมาณ10 บาทครับ ที่ต้องใช้ยางมันเพราะว่าเนื่องจากธนบัตรใบ20 บาทฉบับใหม่นี้มันเป็นโพลิเมอร์มันเป็นพลาสติก มันลื่นนะครับบางครั้งเราพับไม่อยู่นะครับเดี๋ยวจินมาเริ่มนะครับ ตัวอย่างเลย ที่การนะครับ เราให้พับไปทางเดียวกันนะครับหมายความว่า สมมุติเราจะเอาขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ให้มันเหมือนกันจินจะเอาด้านนี้นะครับอย่างนี้ครับไขว้แบบนี้ ท่านี้บล็อกอยู่ ก็ เสียบ เหลานิดนึงนะครับให้มันเข้า นี้อยู่ ได้แล้วครับ นี่เป็นทางเดียวกันนะครับเนี่ย ตัวยาว ช่อที่2เนี่ยมันจะเอาสั้นลงมาก็เอา7 นิ้ว ซึ่งมันก็จะเป็นธนบัตร50 บาทนะครับ นะครับ เราค่อยจัดแต่งทีหลังก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ลองนี้ตัวนี้นะครับ อันนี้6 นิ้วนะครับ ได้วิธีมัดเนี่ยแหละ กดลงสุดก็ได้ครับ ถึงจะอยู่แน่นนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ทำแบบนี้นะครับ ส่วนของปลายยอดนั้นเราเอาดอกไม้2ดอกพอ คิดว่าน่าจะสวยแล้ว ต้นเงินบางที่เขาก็ ใช้ดอกไม้เทียนคู่แถวบ้านจริงนะ ดอกไม้จริงนะดอกดาวเรืองแล้วก็เทียน1คู่เทียนเหลือง นี่ได้ ดูแล้วให้มันดูสวยงามก็พอนะ ไม้เทียนคู่ส่วนใหญ่มัดอยู่ที่ยอดปลายก็เสียบอย่างนี้ ข้อสำคัญอย่าเสียบลึกนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันเป็นมะพร้าว มันไม่เหมือนโฟม มันจะทะลุได้เดี๋ยวเสียบประมาณนี้ดูก่อน เริ่มแรกนะครับก็คือธนบัตร100นะครับจินจะทำเป็น หั่นเป็น3แฉก นะครับประมาณนี้ จากนั้นเรามีธนบัตร ใบ50 บาท8ใบนะครับที่เป็นไม้เสียบลูกชิ้นความยาว7นิ้วนะครับ จะได้ลดหลั่นลงมานะครับ ลองเสียบดูก่อนครับ สว่าง อย่างนี้แล้วก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับปรับช่อนะครับ จากนั้นก็ ธนบัตร50 บาทที่เป็นความยาวของไม้เสียบลูกชิ้น6นิ้วนะครับ ต่อลงมาเลยครับ รอบเลย จากนั้นเราก็ธนบัตร20 บาทนะครับไม้เสียบ6นิ้วนะครับ ถ้าเรามองว่าตัวนี้มัน สูงไปนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับพุ่มเงินหรือต้นเงินนะครับที่จินเสียบใส่ลูกมะพร้าวนะครับ ข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับปลายยอดก็จะเสียบเป็นดอกดาวเรืองก็ได้ ปกติแถวอีสานบ้านจินก็จะเป็นดอกไม้เทียนคู่นะครับ สำหรับถวายพระนะครับ ส่วนตรงยอดปลายเราจะติดป้าย ชื่อเราอุทิศให้ใครก็เสียบไว้ตรงปลายก็ได้นะครับหรือว่าตรงผลของมะพร้าวก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ